นี่ครับกุ้งก้ามแดงนะครับหนึ่งตัวครับตัวแรกครับ จัดไปพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ กล้ามไอ้ก้ามแดง จัดไปพี่น้อง หาตัวยากหน่อยนี่ ก็ได้อยู่ครับพี่น้อง กุ้งก้ามแดงครับสองตัวเลย มาดูกุ้งกันนะครับนี่ครับกุ้งก้ามแดงครับไถลงไปนะครับ
เอาบัดปูเลยเนาะ
สุดยอดอลังการเต็มกระมังเลยพี่น้องเอ้ยนี่ตัวใหญ่
เอาเฮียลองกินดูดูเฮีย
ดำปีเลยหักออกมา อู้นี่มันมีด้วยครับ มีมันด้วย สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะวันนี้เอกไดวิ่งพาพี่น้องมาหากุ้งนะที่เขื่อนห้วยยางดอนอะรางอำเภอหนองกี่เหมือนเดิม นี่ตัวใหญ่ ดำนพรครับ
ครับสวัสดีครับ
มาช่างเกมครับ
โอ้แรงอยู่
ช่างเด่นครับ
สวัสดีครับ
น้องอะไรนะ นงชาชาชาก็มานะครับวันนี้ครับจัดไปครับพี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วก็เอาเรือลงไป นู่นแหละขี่ไปข้างหลังนู่นแหละเพราะว่าตรงนี้มันเอาเรือลงได้ที่เดียวเพราะว่าฝนมันตกถ้าไปลงข้างหลังกลัวรถติดนะ คอยติดตามรับชมคลิปกำลังให้กำลังใจกันพี่น้องจัดไปครับ
ไม่ได้ก็รอยิง
ตอนนี้เราก็ ขับเรือมาครับบรรทุกกันมา4-5 คนเรือไม่ขึ้นน้ำค่อยๆตัดๆมา พอได้อยู่กลางน้ำนะตรงนี้ เดี๋ยวให้น้ำพร ลงก่อนทำไมน้ำมันขุ่นจังวะมันจะเห็นไหมเนี่ย
เนี่ย
ปัญหาคือน้ำขุ่นครับวันนี้ ทางหลังน้ำขุ่นมากเลย มองลงไปแทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะน้ำพร แต่ว่าเราดำตอนะตอนนี้ มันจะมีจอมปลวกอยู่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวให้น้ำพรดำอีจึก อีจึกอีจึกไหนช่วยอีจึกหน่อย นพรไม่เคยยิงอีจึกนะฮะวันนี้เอามาเผื่อนพร
ครั้งแรกครั้งแรก
ไป นะครับเดี๋ยวต่อไปใช้เกมลง มีตอนนี้อ้าวลง โอ้
เก็บลง
เดี๋ยวเราถ่ายคลิปดูข้างบนนะครับว่า ช่างเกมกับนพรใครจะได้กุ้งเหมือนกันนะนพรนี่ดำกุ้งครั้งแรกนะครับ <laughs> เดี๋ยวช่างเกมนี่ครั้งที่สองนะครับมาพามาวันนี้ <laughs> ลุ้นดูกันนะครับใครได้ก่อนยกมือขึ้นนะครับมีรางวัลให้ <laughs> สองคนเขาลงไปยังเงียบอยู่นะ เอกได้วิ่งจะลงไป นี่ครับวิธีการไม่ให้หน้ากากเป็นฝ้านะครับ น้ำลายครับซีรีฟูเลยครับ แบบนี้เลยพี่น้อง แล้วก็ถูถูถู นิดหน่อยน้ำลายมันจะไปเคลือบกระจกนะฮะ อันนี้ใช้ได้ผลจริงครับใช้ได้ทั่วโลกนะฮะ สากลเขาก็ใช้กันแบบนี้แหละ แล้วก็ ล้างออกนิดนึง อันนี้ วิธีการ หน้ากากไม่เป็นฝ้า แต่ไปครับเดี๋ยวผมดำ
นี่ อีจึกยิงกุ้งครับ ใครสนใจก็สั่งได้นะครับจัดไปครับอันนี้3เงี้ยง 1,200 ถ้ามีเงี้ยงเดียว1,000 เดียว 1,100 นะครับห่างกัน100ขึ้นไปก็แค่นี้อันนี้มันขาดผมเลยมัดไว้ปกติมันเชือกมันจะอยู่ข้างในยางมันจะอยู่ข้างในล็อกตัวนี้ นี่พร้อมยิงไป ได้แล้ว ลงงานทีหลังก็ได้แล้วครับ <laughs> นี่ไง ตัวผู้นะ แต่น้ำไม่ใสอ่ะโอ้มองเห็นคืบเดียวเอง ขุ่นมากเลย นี่ หันกล้องมานี่ นี่ครับกุ้งก้ามแดงนะครับ1ตัวครับตัวแรกครับ จัดไปพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ แจ๋วเอาได้
โอ้ตะเกมมาแล้ว <laughs> เฮ้โชว์หน่อย นี่ <laughs>
ขุ่นเกิน ได้แล้วได้แล้ว น้ำขุ่นมากกว่านะ ถ้าน้ำใสๆนี่จะ เจ็บกว่านี้จ้ะ วันนี้น้ำขุ่น กามไอ้กามแดง จัดไปพี่น้อง กุ้งสองตัว น้ำไม่ใสเลยวันนี้ ไปกุ้งนิดเนี่ย พอได้กินอยู่ ลุยไปลุยไป หาตัวยากหน่อยนี่ ก็ได้อยู่ครับพี่น้อง กุ้งก้ามแดงครับสองตัวเลย น้ำมันขุ่นจัดไปเนี่ยจัดไป
2 โล
โอ้ย
โอ้ย
ผมไม่เนี่ย
มือใหม่มือใหม่
โอ้ นี่เป็นไง <laughs> ปูตัวมันเลย มือใหม่มือใหม่
โอ้ยนี่ก็ ยิงมันมือดีว่ะ เพียงแต่มันไม่เข้าใจตอนแรกๆยิงรุดกระไหลยิงพลิกกระไหล เท่ากันนะเนาะ
อีกจึกนี่ สั้นๆไปเนี้ยเจอน้ำขุ่นไปนี่ยาวไปเลยอ่ะ <laughs> ต้องทำงี้ยิงเอาโอ้ยตายอีจึกครับ1,200ใครสั่ง ส่งนะครับถ้าใครไม่สั่งไม่ส่งนะครับ เอา
อันนี้คือเอออย่างนี้ผมจะยิงไม่ผิดหรอกเนี่ยมันไหนแง่ง
อ้าวนภัสดึงยกกุ้งให้น้องมันไทยหน่อย
ไหนไหน โอ้ 2 โล 3 โลแล้วเนี่ย
ไป
กุ้งมันตัวนิ่มๆก็มีเนาะ
กุ้งนิ่มก็มีมันลอกคราบสวยๆเลย พอได้กันอยู่เนาะพอได้
โอ้
กับข้าวเย็นอยู่
ผมไม่เคยยิงนั่นเองเนี่ย
พอได้ตัวขึ้นทางไหนขึ้นฝั่งไหนฝั่งนู้นเนาะ
ฟังได้ไงครับ
ฝั่งไหนก็ฝั่งนี้ก็ได้ครับขึ้นเลย ออกกุ้งออก
พี่น้องกุ้งก้ามแดงนะครับ
เอ๊ะ
ตัวสวย
โอ้เมียเห็นเมียดีใจด้วยเนี่ยโอ้ยต้มให้เมียต้มยำให้เมียกิน
ๆวันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปใต้น้ำให้ดูนะครับเพราะว่ามันขุ่นมากเลยครับดำไป หนวดกุ้งแทบจะชนหน้ากากยังไม่เห็นตัวมัน <laughs> ต้องจ้องจ้องยิงเอาแต่ก็ได้ตัวอยู่พี่น้องนี่ผลงานนภรใช่ไหมเนี่ย อ๋อผลงานช่างเกมครับนี่ ผลงานช่างเกมอันนี้ผลงานของผมนะฮะ 2-3 โล นี่ผลงานของนภรครับครั้งแรกในชีวิตของนภรนภรแกว่า <laughs> เป็นไงวันนี้
โอ้ไม่โดนเยอะกว่าที่ได้
<laughs> อ่อนเทวะ โอ้ยอ่อนเทวะ เนี่ย
ครับ
ได้กี่ตัว
โอ้ได้ไม่พอ10 ตัว
โอ้ยอะไรเว้ยนี่ผลงาน
นี่ครั้งแรกครั้งแรก
เป็นไงดำมาครั้งแรกนี่เนี่ย
ครั้งแรกครับ
คนไม่เคยดำหน้ามาดำเฮ้ยตายแล้วฮอนเป็นไงครับดำกุ้งครั้งแรกนี่
อ๋อดีดีดีโอ้ยไม่เยอะ รุดเยอะครับยังไม่ถนัดเท่าไรครับเดี๋ยวจะหน่อยก่อนมาข้างสองนี่รับรองเยอะเนี่ยรู้แล้วมันอยู่แบบไหนเนี่ย
รู้แล้วใช่ไหม พอได้มี
โอ้มันอยู่ในรู <laughs> อยู่กับปู
พอได้เอาไปต้มให้เมียกินใช่ไหม
เอ้ยได้สบายกินไปหมดล็อกแค่นี้โลกลัวอยู่เลย
แจ๋ว จัดไปครับ เดี๋ยวเราต้มกุ้งทำกับข้าวกินตอนเย็นนะครับ
โอ้ของเลยได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงฟานพรแช่ไว้ก่อนก็ได้ โอ้แช่เลยแช่ในถังเลย
ทางเกมก็ได้กุ้งไปให้เมียกินนะครับนี่ครับ
คว้าหนีบมือ
เมีย ได้กินกุ้งอีกแล้ววันนี้ครับ จัดไป อันนี้กุ้งผมนี่จะทำกินอยู่นี่เลยครับ ผมนี่ไม่รักลูกรักเมียนะครับ
ไปหากินเอง
ต้มน้ำ ให้มันเดือดก่อนแล้วเอากุ้งใส่แล้วก็ตามน้ำจิ้ม วันนี้ก็หุงข้าว เตาแก๊สน้อยๆแล้วนี่แหละ ง่ายๆแบบนี้ครับพี่น้องบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ลมสงบนิ่งเลยตอนดำอยู่อ่างฝนตกกิน
แค่แถวนี้มันก็ได้กินแล้ว
จัดไปวันนี้ หลักการดูข้าวยังไงครับว่ามันได้แล้วไม่แล้ว
เม็ดแตกเม็ดใส
นี่เห็นในหน้ามันตัวเท่าแขน
อันนี้ได้แล้วเหรอ
ได้ละ
ฝาหม้อล่ะ
เดี๋ยวทีหลังมันร้อน <laughs> เอาน้ำข้าวก่อน
ในหน้ามัน ตัวเท่าแขน
อันนี้เอาน้ำข้าวไว้สดนะครับ
โอ้โหเม็ดล้วน
อันนี้ก็เป็นการหุงข้าวแบบรินน้ำนะครับ
ลีนทิ้ง
น้ำนี่เราก็เอาไว้ กินได้นะครับเป็นน้ำเหมือนน้ำ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนในเต้าหู้ ไม่ใช่อะไรนะ น้ำไอ้นมถั่วเหลืองเนี่ยเต้าหู้ข้าว น้ำเดือดแล้วเกมมา กูมาใส่
ไปได้บ่
ใส่เลย ใส่ไปเลยใส่เลยใส่เลย อ้าวเดี๋ยวนะเอาใส่ไปนะแม่ โอ้อะไรเนี่ย
โอ้ย
เรา กุ้งเราไม่ได้ซื้อนะเราใส่กันหมดเป็นหม้อนี่นะครับ
เสร็จแล้ว
อันนี้รินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
เบาแก๊ส
มาตั้งแก๊สแบบเบาๆ
เบาที่สุด พอ
เบาให้สุดก็คือปิดเลยครับ
นะสวยไหม
นี่ สวยไหมครับ
เบ็ดตังล้วนตุย
หุงแบบรินน้ำครับ
นี่รอให้มันละอุ ห่านเลย
จัดไปครับ น้ำข้าวนะครับเราใส่เกลือลงไปนิดนึง เคยกินบ่ พอแต่รสชาติออกเค็มๆแปลมๆนะครับ
ยายพี่มดยังเป็น
ฮะ ยายกับเป็นสาว ตายแสนเลย
เดี๋ยวดูกุ้งนะ
เออมาหมุดตั้งนานเพิ่งรู้มีกุ้งเผือก เอาไว้เองก็มองแต่บนฟ้าเว้ยเองไม่ได้มองลงดินทุกทีเนาะ
มันอยู่ในรูเนี่ยเห็นน้ำมันทอนดูมันอยู่ยังไง มาดูกุ้งกันนะครับนี่ครับกุ้งก้ามแดงครับไถลงไปนะครับ
เอาปันปูเลยเนาะ
สุดยอดอลังการเต็มกระมังเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเฮียลองกินดูดูเฮีย
ปันปูเลยเนาะ
ไม่น้อยนะครับกระมังนึงนี่ นี่ครับ
ว่าแต่ปู
มาเด้อพี่น้องกินกุ้งกันครับ หากุ้งเขานั่งกินกุ้งนะครับไม่ได้ซื้อที่หา จัดไปแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้แหละนี่ เดี๋ยวเราจะมีทอดไข่มีเมนูหลายๆเมนูอยู่ครับ กับข้าวเย็นนะครับวันนี้สุดยอดอีกแล้วครับ นี่นะ แกะเอาพวมหน่อยมาก่อนครับ นี่ครับ มีมันนะครับใครว่ากุ้งก้ามแดงไม่มีมันดูครับมี ทำงี้นะครับสังเกตดูนี่จะมี ข้างสองฝั่งนะครับ
พูดไงนะช่วยปิกนิกทุกป่ายิงปลาใช่
แกะ ดึงนี้ครับ
ก็ทัดหลักดีเนี่ย
นี่ครับ ฝั่งนี้ด้วยครับ
คุณไปก็ไปนั่งแต่งเบ็ด
ไม่ได้
ลุยต่อเนี่ยวันที่ 5ที่6
แล้ว ก็ แกะนี่ออกครับ ปึ๊บ นี่ครับ เนื้อกุ้งมันก็จะออกมา
แกไม่ชอบเนาะฉันชอบเนาะ
เป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เลย นี่ครับ
แม่มาตุกลำตะคองอ่ะ
เป็นไงครับเนื้อกุ้ง
ใหม่หลายเลยเนี่ย
เด้งๆฮะ
ไปชอบใหม่หลาย
น้ำลายไหลละสิ <laughs> อันนี้แบบ original นะไม่ต้องตามน้ำจิ้มใส่นะบอลยังไม่ได้ตามน้ำจิ้ม อันนี้แกะให้ดู กุ้งอันนี้เนื้อมันจะเด้งแล้วก็หวานมากนะครับถ้าต้มมาทำแบบนี้นะ หวานจ้อยๆเลยเกม ไอ้เหี้ยไอ้เกมตะกี้น้ำลายไป อร่อยมากครับ
แล้วแต่กล้องยังไม่ได้ถอน
สุดยอดพี่น้อง
ใช่ทำไงอ่ะ
กล้องไม่ได้ถอน
แซ่บหลายครับ จัดไปครับ
ปืนนี่คือสันเหือนเนี่ยปืนหน่อยๆที่แกเห็นก็ดำกุ้งเลยนะมัน
บรรยากาศแบบนี้ นานๆได้ออกมาทีครับ ตั้งแต่โควิดบ้านนี้ไม่ค่อยได้รวมตัวออกทริปแบบนี้กันตะกี้นะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ครั้งแรก ๆ เลยมั้งที่ได้มารวมตัวกันเกิน4 คน แล้วก็ทำกับข้าวนอน กางเต็นท์นะครับ คืนนี้ก็ลุ้นดูกันว่าจะเจอฝนหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้เอาเต็นท์มาด้วยวันนี้น่าจะได้นอนในรถนะครับวันนี้ลืมไอ้เกมมันมาเร่งผมเกิน ลืมนู่นลืมนี่ <laughs> มาครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วกับข้าวเย็นนะครับ เราก็มากินข้าวกันครับพี่น้องครับ กับข้าวของเราก็มีอะไรบ้างก็มาดูกันนะครับ
โอ้ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น
ไข่เจียว ปลาหมึก
เอาหอมแดง
ทอดแล้วก็นี่ครับ กุ้งที่เราหากินวันนี้นะครับ หาวันนี้ก็ได้กุ้งแค่นี้นี่ส่วนของเอกไดวิ่งดำได้นะ ส่วนของเกมก็เอาไปให้เมียนะครับของน้ำพรก็เอาไปให้เมียนะครับ
ขอเห็นแก่ตัวนิดนึง
เดี๋ยวแฟน
ไอเมียก็ย่ำโอ้ยย่ำเอามาให้ได้เด้อกุ้งอ่ะเอามาให้ได้เด้อว่ะ
ลองดูลองดู ครับนี่นะครับมา
ถามพอไหม
กินข้าวกินปลากัน เป็นไงบ้างกุ้ง
อร่อยครับ
คุณเคยได้กินใช่ไหม
ไอ้กุ้งกินหินดังเนี่ยวะ
กินหินเนี่ย
แม่นเนี่ย
มีหิน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นหัวอะไรไม่รู้ขาวๆแข็งกินไม่ได้นั่นน่ะ
ยำแปรงฟันหมอฮัท
เป็นไงครับเฮียอร่อยไหม
ลอยเลยเนาะ เนี่ยมันอะไรตามันเนี่ย
มันเป็นหัวแข็งๆกินไม่ได้ตัวเนี้ยแต่เนื้อมันหวานหวานจ่อยเลยเดี๋ยว เนี่ย แกะออกนี่โหเป็น เนื้อเป็นเนื้อเลยเดี๋ยว
อ่านคุกขี้ดินจอย
แกะยากจังหน่อยนึงแต่ว่าอร่อย
มันไม่ใช่แนวกินนะเขา
เป็นกับแกล้มใช่ไหม
ได้ไหม
จวดจวดจวดนี่ตัวใหญ่ ดำปี้เลยหักออกมา อู้นี่มันมีด้วยครับ มีมันด้วย อร่อยนะครับกุ้ง สุดยอดนะครับพี่น้อง
ต้มทุกมากเนาะ
ไม่ต้องต้มสุกมาก ไม่ต้องต้มสุกมากนะครับ เอาแค่ ให้มันสุก ต้มนานๆไปเดี๋ยวเนื้อมันจะเหี่ยวไป
เนื้
ย่างก็เหมือนกัน ถ้าย่างอ่ะนะพอนนี่นะ นี่เห็นไหม
สุดยอด
เด้งในปาก
มันต้องน้ำจิ้มซีฟู้ดเดียวหน่อย
ก็บอกให้น้ำพรตำมันตำน่ะ
มันมีอะไรตำเอามือหั่นแล้วมันก็เป็นน้ำพริกน้ำปลาแหละกันซอยเอา
ต้องน้ำจิ้มซีฟู้ด
ถ้าต้มนานๆอ่ะ มันจะเหี่ยว หรือว่าย่าง ถ้าย่างก็ต้องย่างไฟแรงๆ ถ้าไปย่างไฟอ่อนๆแล้วย่างนานๆเนี่ยไม่ได้กินหรอก
ต่อดึงอยู่เป็น
ตัวเหี่ยวเบิด
แม่น
โอเค ตอนนี้ก็ค่ำมืดดึกดื่นนะครับ กินข้าวเรียบร้อยนะฮะ
คุยกันมาเรื่องมันทักไลน์มา
วันนี้มาดำกุ้งก็ได้กุ้งกินนะครับ แล้วเราจะนอนนี่กันสำหรับ EP นี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ